มาต่อกันที่ข่าวคราวของคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับยืนยันว่าพร้อมรับตำแหน่งประธานโอลิมปิกไทยหากว่าสมาชิกคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุน
อืม
สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับจัดงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนนะครับสื่อแสนดีมีคุณอนันต์แบดมินตันขอขอบคุณ ที่ห้องอโนมาแกรนด์ชั้นสามนะครับโรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพเมื่อวานนี้ครับโดยมีทางคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี Member รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเป็นประธานในงาน แล้วก็ยังมีที่ปรึกษากรรมการสมาคมอดีตนักกีฬาแบดมินตันผู้ฝึกสอนตัวนักกีฬาแบดมินตันเองนะครับนักกีฬาแบดมินตันคนพิการสื่อมวลชนเข้าร่วมงานพร้อมร่วมกันอวยพรวันเกิดให้คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนี้ครับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ตอบข้อซักถามที่มีข่าวว่าจะลงสมัครประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยว่าธรรมนูญของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยไม่มีข้อกำหนดว่าจะต้องเสนอชื่อก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องยื่นใบสมัครใบสมัครและรีบประกาศตัวสามารถเสนอชื่อในวันเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมได้เลยซึ่งต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยว่าอยากจะให้ตนเองนั้นเนี่ยเข้ามารับใช้และทำประโยชน์ให้แก่สมาชิกก็พร้อมที่จะมาทำงานเพื่อประเทศชาติครับ
ถ้าในวันดังกล่าว มี มีสมาชิกที่ท่านเห็นว่าปัทมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ แล้วท่าน เสนอชื่อในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี เราก็ ขอให้ขึ้นอยู่กับ พี่ๆสมาชิกสมาคมกีฬา ค่ะ ก็ อยู่ที่พี่ๆสมาชิกนะคะ
ก็หมายถึงว่าถ้า สมาชิกที่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้การสนับสนุนคุณหญิงก็พร้อมที่จะนั่งตำแหน่งประธานโอลิมปิกถูกไหมครับ
เอาใจจริงจากคุณหญิงเลยค่ะว่าคุณหญิงจะพร้อมไหมคะ
ถ้าถ้ามองว่าเรามีประโยชน์ และมองว่าเราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเราก็ พร้อมน้อมรับใช้
คำนี้แหละฮะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงผู้สื่อข่าวที่ที่อยู่ที่สถานที่นะ
ครับ
ว่าคำนี้แหละฮะ นั่นหมายถึงว่าคือคุณหญิงปัทมาเองอาจจะไม่ได้ไม่ได้มองอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่อย่างที่คุณแบงค์บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเอาล่ะถึงเวลาก็สามารถเสนอชื่อในวันวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า มีนาคมได้เลย
อ่าก็สามารถเสนอชื่อในวันเลือกตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องกำหนดล่วงหน้า
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะ ย้อนกลับไปตัวตัวเต็งหรือว่ารายชื่อที่มีออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนหลักๆก็จะเป็นคุณพิมล
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็มี ในส่วนของคุณพรชัยนะครับคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนายกลอนเทนนิสแต่ท่านก็ยังดูนิ่งๆอยู่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็หลายฝ่ายหลายคนก็มีพูดถึงชื่อของคุณคุณหญิงปัทมานี่แหละนะฮะว่าเมื่อสักครู่ฟังเสียงสัมภาษณ์ก็เดี๋ยวลองประเมินกันดูว่าจะเป็นยังไง
อืม ก็คือไม่ได้ตอบรับแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ถูกต้องนะครับตัวเองเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วครับอย่างที่ให้สัมภาษณ์แหละครับว่าเอาละพร้อมทุ่มเททั้งกายใจสมองนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ของนักกีฬาเป็นหลักเป็นหลักนะครับส่วนใครจะมานั่งใน ตำแหน่งประธานคณะโอลิมปิกแห่งประเทศไทยของของคนไทยเราเนี่ยนะครับตัวคุณหญิงก็บอกไม่ได้มีปัญหานะ
ครับ
ท้ายสุดนะวันนั้นเนี่ยถ้ามันจะเป็นใครก็แล้วแต่ตัวเขาเองทำหน้าที่อะไรก็ยังคงจะทำหน้าที่ในด้านกีฬาของเมืองไทยดีที่สุด
ก็ ถูกต้องก็คือพร้อมทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่ออย่างนี้ละกัน
อืม ถูกต้องครับนอกจากนี้ครับนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยก็ยังพูดถึงการเลือกตั้งประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกนะครับหรือว่า
ครับ
บี ดับเบิลยู เอฟ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนปีนี้นะครับก็ได้รับการทับทามให้ลงสมัครประธานเหมือนกันโดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในฐานะรองประธานแล้วก็ทำงานแทนประธานของสหพันธ์แบดมินตันโลกอยู่นะครับเนื่องจากว่า ประธานแบดมินตันโลกเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็สมาชิกสหพันธ์แบดมินตันก็พร้อมเสนอชื่อ ตัวคุณหญิงปัทมาเข้ารับตำแหน่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าถ้าคุณหญิงไปทางนู้น
มันมีสองขาอ่า
ไปเวทีโลกอ่าไปเวทีโลกแล้วเนี่ยอ่าในแง่แต่ว่าจะเป็นกีฬาเดียวคือแบดมินตันหรือจะภาพรวมของ
ครับ ของประเทศไทยอ่า
โอลิมปิกไทยอ่านะฮะไปฟังเสียงในประเด็นนี้กับของคุณหญิงปัทมาอีกสักครั้งหนึ่งครับ
พี่คงดูออก พี่คงดูในเว็บไซต์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก ก็มีหลาย ๆ ประเทศนะคะมา มาชวน ให้ช่วยไปเป็นประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก แล้วก็มีประเทศ ท่านก็ไปคุยกัน ก็มีประเทศหนึ่งเสนอเรา และนอกจากนี้ก็มี อีกประเทศหนึ่งก็เป็นประเทศที่ทำการ secondment จากนั้นก็เห็นชื่อเราอยู่คนเดียว อย่างที่พี่พูด ค่ะ เลือกตั้งจะมีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ ทุกวันนี้เป็น deputy เป็น deputy president ก็ทำงาน แทนท่าน president เพราะว่าท่าน สุขภาพท่านไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทางด้านคุณหญิงกล่าวอีกนะครับว่าสมาคมเนี่ยกำลังจะมีงานใหญ่ครับ จะเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันแบดมินตันซูเปอร์ ห้าร้อย รายการ Toyota Thailand Open ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด พฤษภาคม และแบดมินตัน World Senior Championship ที่พัทยาครับ แข่งขันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กันยายน ขอให้แฟนๆ แบดมินตันนะครับ แล้วก็แฟนๆ กีฬาชาวไทยนะครับ ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้นักแบดมินตันไทยกันเยอะๆครับ
ครับ เอาละ